สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมล้อ RPF1 นะครับ ตัวนี้เป็นล้อเบางาน NK performance นะครับผมตัวนี้เป็นขอบ 15 กว้าง7 off 35 นะ ล้อเปล่าอยู่ชุด 14,000 นะ500 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นสี silver นะครับผมพาดูใกล้ๆนะ สีจะเป็นสีออก silver สวยมากเลยนะครับ ตัวจริงสวยมากๆนะ จะเป็นมิติก้านตรงนะครับ สเปคน่าจะเทียบแท้เลยอ้อเทียบแท้เลยเนี่ย มิติเก็บมาเนียนมากนะครับ ตรงนี้มันมีมิติออฟเซ็ตนิดนึงด้วยนะครับ นี่ตรงนี้เห็นไหม มีออฟเซ็ตนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีความลึกอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ นิ้วหนึ่ง ถึงนิ้วครึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นล้อเบานะครับ ตัวนี้เป็นล้อเบาของ NK performance เลยนะ สเกลแท้มากนะครับ สเปคเป็นตรงรุ่น4รูร้อยรถเก๋งนะครับ สวยเลยอ่ะ สีจะออกเหลือบ สี silver ออกเหลือบๆด้วยนะ สวยมากครับ ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ